เฮ้ย เจอแล้ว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  ผมก็ ต้องแปะด้วยใช่ไหม
ไม่
แปะ
ทุกคนบางคนเป็นแล้วผมอาจจะมือสั่นหน่อยนะเพราะว่าเริ่มกลัวแล้ว มันเป็นไงทุกคน ผมต้องรีบ ใช่
เราขอปิดโซนดีกว่าเนาะ
ใช่
เฮตองเฮตอง
ครับ
พ่อขอปิดโซนซ้ายมือนะครับ
ทุกคนครับพ่อปิดโซนด้านซ้ายแต่ผมอยู่ด้านขวาจะทำอะไรผมได้ผมบอกเลย
Ongtong 3 times.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นซ่อนแอบเหมือนพี่ MyMateNate ผมชอบดูมาก
พี่ตองชอบดูใช่ไหม ดูซิว่าจะเป็นยังไงจะทำสนุกเหมือนเขาไหม เนาะ
ใช่
โอเคโอเคไปลองดูว่าจะทำได้เหมือนไหม
ใช่ ไป
สนุกไหมเนาะ
ใช่ไปดูกันเลย
ไป
ฮะ
ไม่ได้ต้องไปซ่อนให้เวลา30 นาที
เข้าให้ลองซ่อน30
โอเคไหม
นาที
ดูซิตอนนี้เท่าไหร่ละ
ต้องไปหาของเล่นซื้อหน่อย
ดูซิดูซินี่ ตอนนี้50ใช่ไหมก็เป็นเท่าไหร่
ก็เป็น
เป็น
3 โมง
13:20พ่อจะโทรไปนะ
13:20
แล้วพ่อจะออกแล้วโอเคไหม
ค่ะ
แล้วพ่อจะมีการปิดโซนนะโซนสามารถแบ่งเป็น2โซนก็คือโซนซ้ายใช่ไหม
ค่ะ
กับโซนขวาโอเคไหม
ใช่ จะไปเล่นสไลเดอร์กัน โอ้ย คนลงแล้ว ลงกันไหม ลงกัน วิ่ง คุณจะไปแอบที่ไหนบอกแล้วก่อนจะแอบที่ไหน แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันอ่ะโอ้ปาไปดู เอาอยู่บนที่สูงเพราะว่าเราเห็นพ่อง่ายอะไรนะ ต้องอยู่ที่สูงเพราะจะเห็นพ่อง่ายใช่ มาขึ้นไปคุณ แอบ30 นาที มาปะ แอบ30 นาทีนั่นแหละลืม โอเค ไป คุณจะไปไหน มันตันคุณมันตัน เพราะคนพามาทางตันเฉย เขาจะไปแอบตรงไหนแอบในอุโมงค์นี้โอ้ แอบในอุโมงค์นี้จะเห็นพ่อได้ไงล่ะ โอ้หนู เอา ลงไปทำไม โอ้ยคุณได้ที่แอบแล้วใช่ไหมนี่นะคนเดี๋ยวเราไปหาที่แอบที่อื่นก่อน บอกเลยวันนี้ต้องชนะ ทำไมผมแอบตรงนี้รู้ไหมคนมันอยู่ข้างหลังไงพ่อก็ไม่มา
ตอนนี้นะครับเราจะไปตามหากันนะครับ
เฮ้ยนั่นไงพ่อไม่เห็นตังเลย เราต้องชนะแน่
วันนี้ก็ไม่มี เฮ้ย เจอแล้ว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  คุณ คุณแปะด้วยใช่ไหม
ไม่
แปะ แปะ ตายแล้วโอเค ไปตามหาพี่ตองต่อ พี่ตองอยู่ไหนอะไปดูตรงนู้นนี่มีไหม มีไหม เจอพี่ตองมาช่วยตามหาพี่ตองสิ
หาเสื้อฟ้า
เสื้อฟ้าเหรอ ไม่ใช่ไปหาก่อนสิไปหาก่อน ทางนู้นมีไหมข้างบนนู้นมีไหมขึ้นไปสิ ทางนู้นมีไหม
ไม่เห็นเลย
สุดแค่นี้แหละลงข้างล่างลงข้างล่างนี่คุณ ลงข้างล่าง ไปไหนอาหารนานแล้วนะ เจอไหมพวกคุณ มีไหมพี่ตอง
ไม่เจอ
ไม่เจอเหรอ
ทุกคนบางคนเป็นแล้วผมอาจจะมือสั่นหน่อยนะเพราะว่าเริ่มกลัวแล้ว มันเป็นไงทุกคน ผมต้องรีบผมอยู่ข้างหน้าแถวนี้นะผมอยู่โซนซ้ายนะ แต่ไม่รู้ว่าพาคุณกับพ่อจะปิดโซนไหมมาดูกัน
หรือว่าอยู่โซนคิด อยู่โซนคิดไหม
ไม่อยู่โซนคิด
อยู่โซนคิดดิอยู่โซนคิดไหมไปดูโซนคิด
ทุกคนครับพ่อกับคุณจะมาตามล่าโซนคิดนะครับ ตอนแรกผมอยู่โซนคิด แล้วผมก็แอบมาข้างๆโซนคิด นอนต่อครับไม่เป็นไร ชิวๆ
เข้าใจเปล่า โอ้ยไม่มีใครอยู่เลย
ไม่มีอ่ะ
มีไหม ไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีไม่มีคุณ
ฮะ
พี่ตองโทรมานี่ พี่ตองว่าอะไรนะเห็นเราอยู่เหรอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไง
ชิวเกินอ่ะพ่อ
ชิลเกิน คุณพี่ตองว่าเห็นเราอยู่ อยู่ไหนล่ะ
ฮะ
ตอนนี้เราอยู่โซนเด็กใช่ไหมในนี้มี3โซนมีโซนซ้ายโซนขวาแล้วก็โซน kids ถูกไหม
ใช่
เราอยู่โซน kids ใช่ไหมแล้วเราก็ปิดโซนซ้ายถูกไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นพี่ตองจะต้องไปโซนไหน
ทางขวา
โซนขวาอยู่ตรงไหน
ทางขวาอยู่นี่
โอเคใช่ไหมโซนขวาของฮาร์เบอร์แลนด์ใช่ไหม
จริงแล้ว
โอเคโอเคเสร็จแล้วแน่พี่ตองเสร็จแล้วแน่พอคุณ
เสร็จแน่
เสร็จแน่ว่าโซนซ้ายเราปิดแล้ว
เพราะถ้าพี่ลองมาข้างหน้าเพราะมาดักข้างหน้า
เราต้องหลับตาเรา
พี่ต้องมาข้างหลังคุณก็ดักข้างหลังนะ
หาเฮียตองไม่เจอเลยอะ
ใช่
เราขอปิดโซนดีกว่าเนาะ
ใช่
เฮียตองเฮียตอง
ครับ
พ่อขอปิดโซนซ้ายมือนะครับ
ทุกคนครับพ่อปิดโซนด้านซ้ายแต่ผมอยู่ด้านขวาจะทำอะไรผมได้ผมบอกเลย มาแน่แล้ว
เดี๋ยวว่าเราหาพี่ตองใหม่โอเคไหม ถ้าพี่ตองขึ้นมาโซนคิดอะ เราก็เจอเลยไงโอเคไหม
ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ข้างๆโซนคิดนะทุกคน พอ ผมว่าพ่อกับคนน่าจะไปหาโซนด้านขวานะเพราะว่าด้านขวามีเยอะ พี่ตัง
พี่ตองอยู่ไหนพี่ตองอยู่ไหน ฮะ ทางนี้ทางนี้ลงมานี่ ทางนี้โซนนี้มีไหม
ยังไม่เจอเลยอ่ะ
ไปลงไหม ไป เมื่อกี้โซนซ้ายตรงไหน โซนซ้ายไหนเมื่อกี้โซนซ้ายอยู่ทางนี้ใช่ไหม
ใช่
โซนซ้ายอยู่ทางไหน เราปิดไปแล้วไงเราจะโซนขวา ไปลุย
ทุกคนผมเห็นพ่อกับพาคุณ คุณพ่อทุกคนพ่อ
ไหน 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 ไหน
ทุกคนตอนแรกพ่อกับพาคุณเจอผมก็ต้องวิ่งสิ วิ่งไป ไกลมาคุณตามไม่ทันแล้ว เราเป็นคนมาชิวๆเหมือนเดิม แต่ไม่ชิวนะเริ่มหาง่ายแล้ว ไปต้องสู้
เอาหายไปแล้วอ่ะ มีไหมมีไหม ไปดิ โอ้โหโยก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  เจอไหม เอาหายเลยอะ ไปไหนแล้ววะ มีไหม ไม่มี ข้างบนที่เรามาเคยมาหาหรือเปล่า
น่าจะใช่
เขาบอกเห็นเราอยู่นะเมื่อกี้ เร็วเร็วเร็ว มีไหม คุณพี่ตองโทรมาอีกแล้ว ว่าไง
เหลือกี่นาทีเนี่ยต้องไม่ไหวแล้ว
ฮะ
เนี่ยไม่ไหวแล้ว
อีก5 นาที
ฮะ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
ไม่บอก
ไม่บอกโอ้โหร้ายมากอีก5 นาทีนะพ่อคุณ บ่าย 2พอดีพี่ตองถ้าไม่เจอแสดงว่าพ่อแพ้โอเคไหม
ครับ
บายพ่อคุณ5 นาทีสุดท้าย ไม่เจออีก2 นาทีพ่อคุณเร็วๆ ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลย
โอ้พี่ตองเนียนมากอ่ะพ่อคุณพี่ตองเนียนมากอ่ะ มีไหม มาเลยมาเลย เอาเลย เร็ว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 ไปหาพี่ตองกัน ทำครัวอยู่ข้างบนหรือเปล่าทำครัวอยู่ข้างบนหรือเปล่า ครัวอยู่ข้างบนหรือเปล่าขึ้นไปข้างบนอ่ะ ขึ้นบันไดทางนู้น ข้างบนนี่มีไหม โอ้ คุณ2 โมงแล้ว ฮะ หาไม่เจอ พี่ตองเป็นฝ่ายชนะพวกเราไปเฮ้ย
ทุกคนผมชนะแล้วเย้ อย่าไปโชว์นะ ผมชนะแล้ว เย้ผมชนะแล้ว พ่อคุณล่ะ เอ๊ะแล้วเดี๋ยวหาพ่อ พ่อคะคุณอยู่ไหนนะ
คุณ พี่ตองบอกว่ามารอตรงกลางแล้ว ร้ายมากเลย คุณเนี่ยคุณ นั่นน่ะ โอ้ร้ายนะ
โอ้
อยู่ไหนเมื่อกี้ฮะ
ไม่บอกไม่บอก
ฮะ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วยโอ้โหเป็นไงเมื่อกี้
วันนี้สนุกมากเลยผมชนะ เหนื่อยมาก สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจต่อไปด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย